ราศีมีนได้อะไรมาราศีมีนได้ไพ่โอ้นั่งเรือเลย
เป็นไงอาจารย์โอม
น้ำท่วมแน่นอนใช่เพราะนั่นคือราศีมีนในช่วงนี้นะคุณจะได้เกี่ยวกับน้ำแน่นอนนะครับ
น้ำท่วมไหมอืม ลงน้ำเหรอคะ
ลงน้ำน้ำท่วมหรือเกี่ยวกับน้ำสายน้ำได้ไปอยู่เกี่ยวกับน้ำได้ไปนั่งเรือได้ไปเกี่ยวกับเรื่องสายน้ำ
<chuckles> เออ ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นภาพรวมก็คือถ้าเป็นในงานช่วงนี้ดวงการงานของราศีมีนจะเป็นลักษณะอารมณ์ขี้เกียจไม่ค่อยอยากจะทำงานแต่บางทีก็ต้องทำอะไรเงี้ยนะฮะมันเหมือนอารมณ์สองขั้ว
ยังไงเอ่ยอ๋อ อืม อืม
นะครับคือเป็นประมาณแบบว่าเออ
อยากทำก็อยาก
เออขี้เกียจก็ขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดวงงานของราศีมีนในช่วงนี้มันเป็นเหมือนงานสวนกระแสคือบางทีคุณอาจจะมีงานประจำที่ดูมั่นคงแต่อีกมุมหนึ่งคือคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวที่เสริมมาอยู่ก็ได้
อืม อืม
นะฮะหรือไม่ก็ในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นลักษณะงานบางอย่างมันดีแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนดวงการเงินในช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะอืดๆเอื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะครับมันเหมือนช้ากว่าจะได้เหมือนรอคอย
รอนาน
รอเวลารอเงินก้อนรอบางอย่างรออะไรบางอย่างในเรื่องเงิน
อืม อืม
นะฮะหรือมีเกณฑ์ที่จะเหมือนได้มาเยอะแต่ก็หมดไปเยอะอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นในเรื่องความรักก็แน่นอนดวงความรักมันก็เป็นลักษณะประเภทถ้าเป็นคนโสดก็ไอคนที่เราไปชอบเขาไม่ชอบไอคนที่มาชอบเราก็ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยนะฮะหรือมุมนึงคือดวงความรักอาจจะเป็นลักษณะประเภทลงเรือลำเดียวกันคือต้องเอื้อกันช่วยกันนะฮะ
จ่ายเยอะ อืม ลำบากไปด้วยกัน
ลำบากไปด้วยกันกัดก้อนเกลือกินบูลุยทำมาหากินไปด้วยกันอะไรประมาณนี้หรืออีกมุมหนึ่งก็คือดวงคุณอาจจะไปไหนมาไหนกับคนรักในสายน้ำก็ได้
อืม อืม
คุณอาจจะไปนั่งกินข้าวอยู่ท่ามกลางแพ
โอ้นะ
หรือสายน้ำนะธรรมชาติเอออะไรอย่างเงี้ยนะมองอีกมุมหนึ่งนะ
โรแมนติกจังเลย ระวังนะน้ำเชี่ยวอยู่นะช่วงนี้นะ
เอออะไรเงี้ยไปเล่นน้ำด้วยกันก็ได้หรือไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยกันกับคนรัก
<chuckles> ก็มีสิทธินะอืมนะ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ประมาณนี้สำหรับคนในเรื่องครอบครัวประมาณนี้อ่ะนี่
ค่ะ ราศีมีนก็ชอบน้ำอยู่แล้วนี่ราศีปลา
ใช่เขาเป็นราศีปลาอยู่แล้วอ่ะนี่คือราศีมีนครับผมครับ
ค่ะจบลง